ra chi súc lèo bắt lèo bát nèo cục cùng mình luôn Nhảy đồ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì สบายดีทุกคนมือนีเราจะมาแต่งกินเนาะขออภัยมือไมอห่หัดทำได้ทุกคนต่างมอไ้แล้วเซ็นอย่างนี้จืนถั่วจืนถั่วเนาแซบได้ในถั่วเนาถั่วเนาถั่วดินเนอาถั่วดินเฮ็ดเนาะปกติมันเอาถั่วเหลืองเฮ็ดได้แต่ว่าอันนี้มันเอาถั่วดินเฮ็ดแล้วก็แซบแซบ กินแต่สองอันเพราะกินแต่สองคนเมื่อวานมาเห็ดกระทงขายแล้วก็บ่ได้ยกับเพอนนอนอยู่เพื่อนอีทิปต์ก็เลยเพ่นเพ่รมาสิแต่งกินให้มาจนเสี้ยงอยังให้กินเดงก้ามูเดี๋ยวนี้เป็นจึงถั่วเนาแผ่นหนึ่งจึงแล้ว อีกแผ่นหนึ่นงโอ้ยหอนอะชิห <c oughs> ลังจากเขาจึ่ถั่วเน่าเลยเขาก็เอาจึ่ไข่ใส่นี่ไข่มีผ้าหอมมะเพศ <c oughs> เกลือแป่นงนัวเด้อว่าต้องใส่ยังหลายๆเนาะซ้ำนีก็พอแล้ว แสบอยู่แล้วไว้ใจซื้อมือนางทิีคนนักกินน่ากินอาหารบ้าน ออกมางามๆขึ้นหน้าตาเลยเด้อจ้าแห่โอ้อร่อยอร่อยน่ากินน่า <c oughs> กินของตัวบานตัวเมินเก็บมาผิด เพดก็ปลูกไวย้ยังก็ปลูกไว้มดที่พนันดูมันได้ <laughs> ยังก็มีมดเจ <laughs> <c oughs> ียวจักน้อยชียน,ยชยน้อยพอตีตักใส่น้ำกันเลยเนะาะความมันมันเนี้ยวจืดว่ามันเนียเ้ยแกงอ๋อเสีย เมนูต่อไปก็คือขวามาอึหมักอึแค่นี้ซอยผ้าหอมมะเผ็ดทับสกายใสหัวสีไค่พระอิูบุญทองเจ็บ อเอาสิหลังมันซีน่าคนเกจินเดี๋ยวนี้เราตังมอไวสิความาอื้อแบบน,นี้นะเอ้กเกี่ยมมาแล้ว บรรยากาศตอนเช้าประมาณเจ้าโมงว่ะเดี๋ยนี่หกโมงเนอะเจ็ดโมงปลายเจ็ดโมงปลายแล้วจ้ะพอตึ้<ม>ง <laughs> สวยแปดโมงละเจ้ต <laughs> อนเราตนก็เจ็ดโมงรรรรถ้าภายได้เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กด้ว้ทุกคนดิสแทบเด้อ

ไดนี่คือส่วนหลังบ้านของทิพนเนาะพเมวันปลูกพักหอมพักมะเขดเอียงใบเลยๆอย่างนี่หลังบ้าน นี่คือหานไข้เครื่องของเราเดี๋ยวเขาเก็บพักอีตู่ไปใส่ก่อนพักอีตู่เด้อนี่เด้อใบมันเอาพักนี่พักหอมนี่ใส่แซ่บแก่ไแล้ะ ยังเหลือแต่ต้นเดียวนี่ซ่ำนี่เพเอาไปใส่กันแซ่บน่นอึของเราไก่ชิซุกเลยเ,เขาก็เอาน้ำเอาพักอีกตูไส่เพื่อมันหอม มันสุกก่อนนี่กายชีสุกแล้วสุกแล้วบัานนี้เขากับผมมันลงอันนี้บนเมนหืน,หนขวัวเด้อทุกคนบนไ้แตง่งหืนขัวอันนี้เขามาแต่งอยู่นอก เอออยู่ตอนอาหารนี่แหละเห็นควายอยู่น,นายพุนมาแต่งกินส่วขาวอยู่นี่น,นี่เขาซำเล็ดหมดแล้วแล้วนะทุกคนนี่คือเมนูขวา่าแบบักอื้อนี่แมนจืนชัวนาวกับคว้าขายนี่เขาของเฮา สีมือพนเอากินกนให้ที่พนซีมสีมือตัวเองก่นอกนใมาเ่ตเป็นยังไงได้ย่อะเกือบพอ จังในหนึงเนาะเอ,อ่อว่าเป็นยังไอ้นนพกกดอดีกินจังเลยไอ้กินเค็มอืมชิบกินเค็มแต่ว่าคอยกินจงังการมาเพล็ดเออถึงว่าเพล็อ,อีกสงสัยเั้ยนะว่ากินเพล็ดยิ่งหลับก้อนเอ๊ะเดี๋ย เนี่ยดูอ,อร่อยแซ่บกว่าน,นี่บุ้มมี่หรอโอ้แสดงว่าเมนูนี้แซ่บกว่าเพราะฉะนั้นสำหรับข่อยเมนเมนูนี้แซ่บกว่าอันนี้แซ่บๆเลวทุกคนอันนี้เมนโถนเอา เฮ็ดด้วยทวดินเดิมโบแมนทวเหลืองเลยปกติแม่นเฮ็ดด้วยทวัท่วเหลืองแหละแต่ว่าอันนี้เอาทวดินเฮ็ดความแซบนะบอยว่าอร่อยมากมาเอาลองสักคำดูแซบม่น กออินก้อนยานคนกินหมด